คำสอนสุดท้ายของศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในวันที่ 8 ซุลฮิญญะห์ศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดามุสลิมได้ไปพักอยู่ที่ตำบลมีนาและค้างอยู่ที่นั่น วันรุ่งขึ้นท่านได้ขี่อูฐเดินทางไปยังภูเขาอารอฟะห์ ได้ตั้งกระโจมพักอยู่ตรงด้านตะวันออกของภูเขา ตรงจุดที่เรียกกันว่านะมีรอก ในตอนเที่ยงท่านได้เดินทางไปถึงภูเขานูด ณ ที่นี่เองท่านได้นั่งบนหลังอูฐและเริ่มเทศนาสั่งสอนชาวมุสลิม โดยมีรอบีอะห์อิบนุอุมัยยะห์อิบนุอับคอยพูดซ้ำที่ละประโยค ศาสดาเริ่มต้นด้วยการสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์แล้วท่านก็กล่าวสุนทรพจน์ดังต่อไปนี้ โอ้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังคำพูดของฉัน เพราะฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้พบกับพวกท่านในโอกาสเช่นนี้อีกเมื่อไหร่ โอ้ท่านทั้งหลาย ชีวิตและทรัพย์ของพวกท่านเป็นสิ่งต้องห้าม และเป็นสิ่งที่คนหนึ่งคนใดจะมาละเมิดมิได้ จนกว่าพวกท่านจะได้พบกับพระผู้อภิบาล เสมือนกับวันที่บริสุทธิ์นี้และเดือนนี้เป็นเวลาที่ต้องห้ามสำหรับพวกท่าน และเมืองนี้ก็เป็นเมืองต้องห้ามสำหรับพวกท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจะต้องได้รับการสอบสวน จากองค์พระผู้อภิบาลของพวกท่าน ในกิจการงานทุกอย่างที่พวกเจ้าได้กระทำไว้ โอ้ประชาชนทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายมีสิทธิ์ที่ได้รับมอบหมายเหนือฝ่ายสตรี และฝ่ายสตรีก็มีสิทธิ์เหนือฝ่ายชายเช่นกัน ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ดังนั้นพวกท่านจงได้ปกป้องดูแลภรรยาของพวกท่านด้วยความรักความเมตตาเถิด แน่นอนใครที่ทำได้เช่นนั้น ก็เท่ากับเขาได้ปกครองดูแลภรรยาของเขา เอาไว้ให้อยู่ในความพิทักษ์รักษาของพระผู้เป็นเจ้า พวกเจ้าทั้งหลายจงรักษาความศรัทธาเชื่อมั่นให้คงไว้ในจิตของพวกท่าน และจงหลีกเลี่ยงออกจากเรื่องบาปกรรมชั่ว ดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ต้องห้าม สำหรับลูกหนี้ให้ส่งคืนเฉพาะเงินในส่วนเงินที่ยืมมา และเรื่องของดอกเบี้ยจะเป็นต้องถูกยกเลิก นับแต่นี้ต่อไป เรื่องของการแก้แค้นทดแทนกันด้วยเลือด เช่นในสมัยยุคป่าเถื่อนเป็นเรื่องต้องห้าม การอาฆาตจองล้างจองผลาญกันด้วยเลือดต้องสิ้นสุดกันเสียที โอ้ประชาชนทั้งหลาย บรรดาข้าทาสคนใช้ของพวกท่านที่อยู่ในความดูแลของพวกท่านนั้นจงเลี้ยงดูพวกเขา เช่นอาหารที่พวกท่านรับประทาน และให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแก่พวกเขาด้วยเครื่องนุ่งห่มที่พวกท่านใช้ หากพวกเขากระทำในสิ่งที่เป็นความผิดพลาด ชนิดที่ท่านไม่ปรารถนาที่ไม่อภัย ให้พวกเขาก็จงแยกทางกับเขาเสีย อย่าทำร้ายเฆี่ยนตีทำทารุณพวกเขา เพราะเขาก็ต่างเป็นบ่าวของพระองค์เช่นเดียวกัน โอ้ประชาชนทั้งหลาย มารร้ายนั้นหมดสิ้นความหวังทั้งมวลที่จะได้รับการเคารพบูชาในแผ่นดินของพวกท่านแล้ว แต่กระนั้นก็ตามมันยังเป็นห่วงที่กำหนดการกระทำอันต่ำต้อยของพวกท่านอยู่ เพราะฉะนั้นจงระมัดระวังมันไว้เถิดเพื่อความปลอดภัยแห่งตัวท่านและศาสดาของท่าน โอ้ประชาชนทั้งหลาย พวกท่านจงรำลึกและจดจำในสิ่งที่ฉันพูด พวกท่านต้องรำลึกเสมอว่ามุสลิมทุกคนนั้นมีฐานะเป็นพี่น้องกัน พวกท่านทั้งหลายต่างมีความเท่าเทียมกัน และขอให้ทุกคนมีความพอใจในสิทธิและหน้าที่รับผิดชอบที่เรามีอยู่เสมอหน้ากัน พวกท่านแต่ละคนล้วนแต่เป็นสมาชิกของสังคมพี่น้องเดียวกัน จงปกป้องตัวของท่านให้ห่างไกลจากความอยุติธรรมในทุกกรณี ขอให้บุคคลที่มาอยู่ที่นี้ จงนำสิ่งที่ได้ยินจากฉันไปบอกเล่าแก่บุคคลที่ไม่ได้มาอยู่ณที่นี้ เพราะอาจเป็นไปได้ว่าคนที่รับการบอกเล่านั้น อาจมีความจดจำได้ดีกว่าบุคคลที่ได้ยินไปจากฉัน โดยตรงก็เป็นได้ และผู้ที่ได้รับความไว้วางใจเขาต้องไม่ให้ผู้ที่ไว้วางใจเขาต้องประสบความผิดพลาด โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายหากเมื่อถึงเวลาที่ฉันต้องจากพวกท่านไปแล้ว พวกท่านจงอย่าได้หันกลับไปต่อสู้เป็นศัตรูหลั่งเลือดกัน เหมือนอย่าเช่นสมัยแห่งความโง่เขลาได้ผ่านมา แท้จริงฉันได้มอบสิ่งหนึ่งแก่พวกท่านทั้งหลาย ซึ่งหากพวกท่านยึดเอาไว้อย่างมั่นคงแล้ว ท่านทั้งหลายจะไม่หลงทางออกสู่แนวทางที่เหลวไหลเป็นอันขาด สิ่งนั้นคืออัลกุรอานและสุนนะของฉัน โอ้ศรัทธาชนทั้งหลาย แท้จริงพระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้าของพวกท่านนั้นมีองค์เดียว ต้นตระกูลของพวกท่านก็สืบเชื้อสายเดียวกัน นั้นคืออาดัมและอาดัมนั้นถูกสร้างมาจากดิน แท้จริงผู้ที่มีเกียรติที่สุดในหมู่พวกเจ้านั้นคือ ผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์มากที่สุด คนอาหรับก็หาใช่จะเป็นคนดีเลิศกว่าคนชาติอื่นๆ นอกจากพวกเขาจะมีความยำเกรงมากกว่าเท่านั้น โอ้ท่านทั้งหลายจงสดับรับฟังถ้อยคำของฉันให้ดี จงรู้เถิดว่ามวลมุสลิมนั้นย่อมเป็นพี่น้องกัน และจงรู้เถิดว่าบรรดามุสลิมก็คือภราดรภาพอันเดียวกัน ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของพี่น้องมุสลิมด้วยกันจะเป็นของมุสลิมโดยถูกต้อง นอกจากกว่าเขาผู้นั้นจะให้โดยความเต็มใจและไม่คิดมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นจงอย่ากระทำการอยุติธรรมต่อตัวท่านเอง และท่านนบีได้อ่านโองการจากคัมภีร์อัลกุรอาน สุเราะห์อันมาอิดะห์อายะห์ที่ 4 ซึ่งมีใจความว่า ในวันนี้ข้าได้ให้ศาสนาของข้าแก่พวกเจ้าไว้อย่างครบครัน ได้มอบกรุณาธิคุณของข้าให้แก่พวกเจ้าไว้อย่างครบครัน และข้ายินดีเลือกเฟ้นให้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาของพวกเจ้า เนื้อหาบทความหนังสือตะวันขึ้นที่มาดีนะ อัลฮัมดุลิลละหวังว่าเราทุกคน จะนำคำสอนของท่านนบีมาใช้ในการดำเนินชีวิต ขออัลเลาะห์ทรงเมตตา ให้เราได้พบกับท่านนบีอีกครั้งในสวนสวรรค์ด้วยเถิด อามีน